ครับ ผมอยู่แนวชายแดนนะครับ ชายแดนของผมมันเป็นระหว่างตำบลสำราญกับตำบลค้อครับ แต่ที่ของผมเป็นตำบลบ้านค้อครับ เบิ่งครับเป็นชายแดน เออ ในต้นทางเป็นตำบลสำราญนะครับ เห็นบ่นี่เป็นตำบลสำราญผ่านเลย มันจะมีแต่ที่ของผมนี่แหละ เป็นตำบลบ้านค้อ เพราะว่าอัน มาแบ่งที วัดทีเนี่ย ผมเอ่อ ได้ มันเป็นมันจะเป็นใบทีเพื่อนเนี่ยครับคุณน้อง ของผมมันจะเป็นนสนสจสี่ เอ่อบ่แม่นนสสามเด้ มันจะเป็นคุดแดงวันเถอะ ผมไปขอบ้านเลขที่ ยี่สิบปีแล้วยี่สิบกว่าปีแล้ว ยี่สิบกว่าปีแล้ว คือมันก็แตกต่างกันอยู่เด้ครับ แล้ววันนี้